ก็สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คนที่ <coughs> มีปัญหานะครับ เวลาเทรด นะครับ แล้วก็ชอบโดนกราฟหลอกบ่อยๆนะครับ วันนี้จะมาคุยกันว่า เวลาเราเทรดเนี่ยนะครับ เราต้อง ดูอะไรนะครับที่มันมีความสำคัญ นะครับ กับการเทรด ค่อนข้างมากเลยนะครับ ค่อนข้างมากเลย อันนี้เราจะไม่ไม่ได้พูดถึง indicator นะครับ พูดถึงเรื่อง basic ง่ายๆที่ บางคนที่บางครั้งเนี่ยอาจจะลืมตรงนี้ไป นะครับ แต่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากๆนะครับ ในการเทรดแล้วก็ระหว่างการเทรดนะครับ เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่เราจะดูก็คือ ในเรื่องของราคา high กับราคา low นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเออมันเป็นเรื่องที่ basic มากเลย ธรรมดามากนะครับ แต่ผมก็ เห็นหลายคนนะครับที่ตกม้าตายเพราะเรื่องไอ้ basic high low อะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะ แต่ว่าพอไปเทรดจริงนะครับ ก็มีปัญหา นะครับ มีปัญหากันหลายคนนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เวลา <coughs> เวลาราคาเนี่ยนะครับ มันเดินมาเดินทางมาถึงช่วงใดช่วงหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นช่วงบริเวณแถวเนี้ย นะครับ ราคาอาจจะไต่ๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ แบบแถวๆเนี้ยไต่มาเรื่อยๆ หรือจะแถวๆเนี้ย นะครับ ราคาเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาแถวๆนี้ นะครับ หรือมันกำลังแกว่งตัวอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ สมมุติมันแกว่งตัวอยู่แถวเนี้ยนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังเลยนะครับ เวลาราคามันดีดขึ้นไปข้างบนนะครับ เราต้องพยายามมองนะครับ มองทางฝั่งซ้ายมือทุกครั้ง นะครับ มองทางฝั่งซ้ายมือทุกครั้งนะครับ ซ้ายมือตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีไฮเล็กๆ ใช่ไหม ไฮเล็กๆนะครับ ซึ่ง ราคามันทะลุขึ้นไปได้แล้ว นะครับ โอกาสที่มันจะไปต่อเนี่ย มีนะครับ เพราะว่าสังเกตดูว่าฝั่งซ้ายตรงนี้มันจะโล่งๆว่างๆนะครับ ไม่มีไฮไม่มีแนวต้านอะไร ยกเว้นตรงนี้ นะครับ ยกเว้นตรงนี้ก็จะเป็นไฮตรงนี้ นะครับ สังเกตไหมว่ามันก็จะมีความสัมพันธ์กันนะ นะครับ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ <coughs> ตอนที่เราเทรดไปเนี่ย การมองฝั่งซ้ายมือ นะครับ การมองฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การดู high ดู low เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างเนี้ย สมมุติราคาขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเห็นแล้วว่ามันติด high ตรงนี้นะครับ เราจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะทะลุไม่ทะลุใช่ไหมครับ เราต้องรอให้มันราคามันปิดก่อน นะครับ แต่ใครถ้าเอาชัวร์ใช่ไหมเอาชัวร์ก็คือ เฮ้ย ราคามันมันทะลุแนวต้านไปแล้ว ทะลุ high ตรงนี้ไปแล้ว นะครับ พอทะลุไปแล้วเนี่ย แล้วแท่งมันกระชากแรงมากๆนะครับ กระชากแรงมากๆนะครับ มันเราอาจจะคิดว่าเออเราเอาแค่นี้พอละ เพราะว่ามันเกินจากราคา high ฝั่งซ้ายมาแล้วเราอาจจะ take profit ที่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ take profit ที่ตรงนี้ก่อน นะครับ ก่อนก็ได้ นะครับ <coughs> แล้วรอดูอีกทีนึงว่ามันสามารถยืนเหนือ ราคา high ตรงนี้ได้ไหมนะครับ ต้องมีราคาเปิดราคาปิดเนี่ยสามารถยืนอยู่บริเวณแถวนี้ให้ได้ นะครับ ยืนอยู่บริเวณแถวนี้ให้ได้ก่อน นะครับ เราถึงจะมอง ว่าเราจะ buy ต่อไหมนะครับ แบบนี้ ในกรณีนะครับที่ราคาเนี่ย ราคาเนี่ยนะนะครับ มันอาจจะลงมาตรงเนี้ยตึกตักตึกตักตึกตัก เรามองอะไรบ้าง เราก็มองซ้ายมือนะครับ เราก็มอง low ตรงนี้ low หนึ่ง นะครับ เรามอง low ตรงนี้ low หนึ่ง ใช่ไหม high ตรงนี้ high หนึ่ง ใช่ไหมครับ ราคามันก็จะเดินทางมาแบบนี้นะครับ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป นะครับ โอกาสลงมาทดสอบตรงนี้ก็มี นะครับ จะสังเกตเห็นแท่งนี้ นะครับ แท่งตรงนี้ นะครับ ที่มันลงมาปื๊ดกระชากลงมาทดสอบลงนี้ปึ้ง นะครับ แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไป พอมันเป็นแบบนี้นะครับ ลงมาทดสอบแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้แสดงว่าด้านล่างก็มีคนซื้อนะ ข้างบนก็ เพิ่งโดนตบลงมาอย่างเงี้ยนะครับ เอาไงดีวะนะครับ ก็ต้องรอก่อนใช่ไหมรอให้ราคามัน มันเลือกทางก่อนนะครับ high ตรงนี้มันก็มันจะทะลุไหมล่ะ หรือมันจะทะลุ low นี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ราคาก็เดินทางมาเรื่อยๆนะสิ่งที่ดูก็ต้องดู low นี้ต่อ ถึงราคาจะทะลุ low นี้มาได้ปั๊บ อ้าว มันจะมาแตะ low นี้ไหมทดสอบ low นี้ไหมราคาก็เดินทางมาเนาะ นะครับ มาทดสอบ low นี้ เนี่ยหนึ่งครั้ง นะฮะ อยู่ดีๆ ราคาขึ้นไปลงมาทดสอบตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ราคาก็มีโอกาสขึ้นไปได้ แต่พอขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องมาทดสอบตรงแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้ นะครับ แถวๆนี้ นะครับ บางทีมันมาถึงไหมบางทีมันก็มาไม่ถึง มันเป็นธรรมชาติของมันนะฮะ บางทีทะลุหลอก บางทีก็ไปไม่ถึงก็มี แต่ตรงนี้สังเกตดูว่ามันก็จะทำลักษณะเป็นเหมือน ราคาเหมือนเป็นแนวต้าน ราคามันกระจุกตัวนะครับเขาเรียกว่ากระจุกตัว มันก็ทำลักษณะคล้ายๆแบบ จะไปต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวัง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เนี่ยราคาไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราดูก็คือ ราคา high ตรงนี้ ราคา high ตรงนี้ ไต่มาเรื่อยๆนะครับ ราคา low ตรงนี้ นะครับ มันมีหลายอย่างให้เรามองนะ เอเครื่องมือผมหายไปไหนหมดเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ เป็น trend line แบบนี้ หรือว่ามันจะเป็นแนวต้านแบบนี้นะครับ มันมองได้หมดเลย นะครับ หรือจะเป็น trend line แบบนี้ เออนะครับมันมองได้หมดเลยเพราะฉะนั้นราคา high low เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็น basic ที่ค่อนข้างจะ สำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูมันไปเรื่อยๆนะครับดูฝั่งซ้ายแล้วก็ระมัดระวังให้ดีราคากระชากขึ้นไปเนี่ยดูด้วยนะครับว่าเนี่ยอย่างกระชากลงมาท่อนนี้ นะครับกระชากลงมาท่อนนี้ มันกระชากลงมาแล้วเราจะตาม sell ได้ไหมราคาลงสมมุติราคากระชากลงมาถึงตรงนี้ปั๊บนะครับถึงตรงนี้ เวลาเราคิดเราคิดอะไรอยู่เราคิดว่าโอ๊ยราคาเนี่ยน่าจะลงต่อ อย่างเงี้ย นะครับแต่คุณต้องดูซ้ายมือด้วยว่าซ้ายมือมันมีโลนะครับที่ รอให้มันทดสอบอยู่นะครับการที่มันไม่ทะลุโลลงมาโอกาส confirm ที่จะลงก็มีน้อยนะครับ สังเกตเห็นสุดท้ายมันก็ลงมาแตะแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป high ตรงนี้เหมือนกันราคาพุ่งขึ้นไป นะครับ มันจะไปต่อไหมเรายังไม่รู้เนาะเพราะว่าซ้ายมือมันยังมี high ให้ทดสอบอยู่นะครับมันจะชัวร์ก็ต่อเมื่อมันทะลุ high ขึ้นไปได้แล้วแล้วยืนได้ ทะลุ low ลงมาได้แล้วแล้วยืนอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ได้ นะครับมันถึงมีโอกาสลงไปต่อได้ นะครับเพราะนิ้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็อยากเอามาฝากกันนะครับให้ระมัดระวัง นะครับเรื่องราคา high ราคา low ที่อยู่ฝั่ง ซ้ายมือกันนิดนึง นะครับเวลาเทรดเนี่ยบางทีมัน sideway อยู่ในกรอบเนาะ sideway อยู่ในกรอบแบบเนี้ย นะครับ sideway อยู่แบบเนี้ย นะครับไม่ไปไหนสักทีมันจะไปไหนได้ยังไงล่ะเพราะว่ามันยังไม่ทะลุแนวต้านแล้วก็ไม่ทะลุแนวรับอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาให้ชัวร์ก็คือว่ารอให้มันทะลุก่อนไหมนะครับทะลุแล้วมันมีการอะไรนะสามารถยืนอยู่ได้ pull back ลงมาทดสอบแล้วสามารถราคายืนได้นะครับแล้วมีทำท่าจะไปต่อเราค่อยเปิด order buy นะครับหรือราคาทะลุลงมาด้านล่างแล้ว นะครับแล้วก็ สามารถยืนได้แล้วก็มีโอกาสลงต่อนะครับแล้วเราค่อยพิจารณาตรงนั้นดีกว่า นะครับ เดี๋ยวดูต่ออีกสักนิดเดียวนะฮะ <coughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยราคาพวกเนี้ยนะครับเนี่ยดูดีๆทะลุลงมาแล้ว นะครับทะลุลงมาแล้วก็ ต้องระวังนะครับว่าทะลุลงมาแล้วแล้วมันยืนอยู่ได้ไหมนะครับมัน มันยืนได้จริงไหมนะครับลักษณะมันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่แบบ อยู่บริเวณใกล้ๆแนวรับ เนี่ยมันไม่ชัดเจนถ้าชัดเจนมันต้องมากองอยู่ด้านล่างนี้ละ นะครับมากองอยู่แถวๆนี้นะครับโทษทีครับ มันอาจจะมันจะต้องมากองเดี๋ยวนะครับ เนี่ยมันจะไม่คาบเกี่ยวนะมันจะมันจะต้องมากองอยู่ล่างๆหน่อย นะครับราคาปิดราคาเปิดต้องกองอยู่ล่างๆหน่อยมันถึงจะไปต่อ นะครับแต่ถ้ามันคาบเกี่ยวอยู่แบบนี้นะครับโอกาสมันก็ยังจะ ดูขมุกขมัวนะฮะยังดูแบบไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยหรือราคาขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยราคาดีดขึ้นไปเนี่ยจะตามบายได้ไหม นะครับ บางคนอาจจะโอ้โหแท่งเบ้อเร่อเลยอยากจะ buy จังเลยนะครับ ดู high ซ้ายมือก่อน ดูแนวต้านซ้ายมือก่อน นะครับ เนี่ยราคามันอาจจะแค่ไปทดสอบแล้วก็ลงมา พอลงมาเสร็จปุ๊บอ้าวอยาก sell ตามเอาดูซ้ายมือก่อน นะครับ ขึ้นไปลงมาจะ sell ตามดูซ้ายมือก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ ขึ้นไปแล้วอ้าวขึ้นไปถึงตรงนี้ละ นะครับ จะ buy ตามดูซ้ายมือก่อนนะฮะ อ้าวพอไปถึงตรงนี้ละ อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ผ่านไปแล้วก็ระวัง high นี้ นะครับ พอมันทะลุตรงนี้ไปได้ปั๊บ เนี่ยเราอาจจะตั้ง buy stop ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วราคาทะลุไป นะครับ แล้วเราก็ตาม buy ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ หรือ รอให้มันยืนอยู่แถวๆนี้ให้ได้ แล้วราคาลงมาทดสอบแถวนี้ นะครับ แล้วก็ยืนอยู่ได้แล้วก็ไป นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีจังหวะเราก็ไม่ต้องเล่น นะครับ ไม่มีจังหวะเราก็ไม่ต้องเล่น มันก็จะปลอดภัยกว่า นะครับ เนี่ยนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เนี่ยราคา low ตรงนี้ ราคา high ตรงนี้นะครับ ราคาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป ตรงนี้ก็ต้องดูราคา high ซ้ายมือราคา low ซ้ายมือนะฮะ พอมาถึงตรงนี้เป็นไงครับ อ่า ตรงนี้ก็ต้องระวังแล้วนะครับ จะทำจะเปิดออเดอร์อะไรให้ระวังให้ดี นะครับ มันก็ติดตรงนี้อยู่ ขึ้นไปนะครับ ราคาขึ้นไปอ่าสุดท้ายลงมา จะ sell ไหม ยังไม่ sell นะฮะ เพราะว่ามันติด low ฝั่งซ้ายนี้อยู่ นะครับ จนราคาเป็นไงฮะ ทะลุ ทะลุตรงเส้นตรงนี้นะฮะ trend line ตรงนี้ พอมันทะลุไปได้บางคนอาจจะ ถ้ามีประสบการณ์ดูกราฟบ่อยๆ อาจจะ เปิดออเดอร์ตามได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์การดูกราฟด้วยนะครับ พอมันทะลุไปละอ่ะทะลุขึ้นไปละยังไงต่อ เอาดูซ้ายมือซิเอาติดตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ามันขึ้นไปมันก็ขึ้นไปได้ตรงเนี้ยทดสอบก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บเป็นไง sideway ต่อนะ ก็ลงมานะครับ ลงมา ลงมาตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนจะลงต่อเลยก็ได้นะ ลักษณะดูเหมือนจะลงต่อ นะครับ แต่ทำไมมันไม่ลงเนาะ มันไม่ลงเนี่ยบางที เพราะว่าเราอาจจะต้องไปดู ไปดูไปดู time frame ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับสอง time frame อย่างเช่นคุณอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงเงี้ยนะฮะอาจจะไปดู สี่ ชั่วโมงหรือ day เพิ่มเติมด้วย นะครับ เพราะว่าถ้าคุณดู time frame เดียวเนี่ย ดู time frame เดียวโอกาสโดนหลอกก็มีเหมือนกัน นะครับ โอกาสโดนหลอกก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้มี indicator มาช่วยหรืออะไรแบบนี้ นะครับ มันก็จะเป็นสับขาหลอกคุณจริงๆ แล้ว trend time frame ใหญ่เนี่ย เห็นไหม time frame ใหญ่จริงๆมันอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ก็ได้นะครับ เทรนขาขึ้นอยู่ นะครับ มันก็เลยต้องเป็นไปตามเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้ามันมีโอกาสที่เป็นสัญญาณซื้อ เนี่ย โอกาสที่เป็นสัญญาณซื้อแบบนี้นะครับ ที่มันทะลุแนวต้านแบบนี้ มันก็จะดูน่าสนใจกว่านะครับ ถ้าเราดู time frame ใหญ่ไปด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นะครับ เราก็เอาไว้เท่านี้ แล้วก็สำหรับนะครับ ผม ขอพูดนะครับ เรื่อง คอร์สนิดนึงมีสองคอร์สนะครับมีถ้าใครไม่สนใจก็ <coughs> ปิดคลิปไปได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะพูดสั้นๆเรื่องเรื่องคอร์สนิดหนึ่ง นะครับก็จะมีสำหรับ price pattern นะฮะจะมีในเรื่องของ ความรู้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับแล้วก็จะเน้นเรื่องการใช้กราฟเปล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับแนวรับแนวต้านทั้งหมด นะฮะเรื่องของทฤษฎี Dow Theory การดูเทรนด์นะฮะ Double Top Double Bottom นะครับแล้วการใช้งานนะครับแล้วก็ Head and Shoulder นะครับมันคืออะไร นะครับ Triple Top Triple Bottom คืออะไรนะครับมันมีการกลับตัวถ้ากราฟมันกลับตัวมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มีสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มี ascending descending triangle นะครับสามเหลี่ยมที่ฐานยกนะครับหรือว่า อะไรอะหัวหัวทิ่มอะไรเงี้ยนะฮะจำภาษาไทยไม่ได้ นะครับก็ มันใช้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาระหว่างที่ราคามันเป็นลักษณะแบบนี้ high low มันไม่ทำ high ใหม่ไม่ทำ low ใหม่เราสามารถ ขีดเส้นเป็น pattern อะไรแล้วเราใช้อะไร กับ pattern พวกนั้นได้บ้างนะครับพวก trend line ทั้งหลายนะครับรูปแบบการกลับตัวแบบ V shape นะครับการ money manage นะครับถ้าไม่อยากล้างพอร์ตนะครับมีการทำ money manage ยังไง นะครับเวลาในการเข้าเทรดตอนไหนถึงจะดีนะฮะการเทรดใน time frame ใหญ่เรามีวิธีเทรดยังไงการเทรดใน time frame เล็กเรามีวิธีการเทรดอย่างไงอย่างไรนะครับแล้วก็วิธีคิดในการพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็จะมีอนาคตก็จะจะมีอัพวิดีโอใหม่ๆให้อัปเดตด้วยนะครับแล้วก็อีกคอร์สหนึ่ง นะครับก็เป็นคอร์ส Advanced นะครับ Advanced นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Advanced นะครับก็มีประมาณสิบสองวิดีโอนะครับก็อาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเงิน นะครับการเทรดในช่วงข่าวแบบการใช้ indicator นะครับ Advanced เนี่ยเราจะเน้นเรื่องการเอา indicator มาใช้นะครับให้มันเกิดความแม่นยำมากขึ้น นะครับแล้วก็ สรุประบบเทรดนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับหนึ่ง สองนะครับ การขัดแย้งนะครับระหว่างราคากับ Stochastic นะครับก็มีหลายวิดีโอมีสองวิดีโอ นะครับการนำ Stochastic มาใช้กับ อี เอ็ม เอ นะครับ ความหมายนะแล้วก็การตั้งค่าของ Stochastic นะครับก็คือการใช้ Stochastic ในเชิงของจิตวิทยา นะครับการใช้ อี เอ็ม เอ ดูจังหวะเข้าออก นะครับ การใช้ อี เอ็ม เอ เป็นดูแนวรับแนวต้านดูยังไงนะครับ การใช้มี อี เอ็ม เอ เพื่อดูเทรนด์เราใช้ดูยังไงได้บ้าง นะครับ มีเยอะแยะนะครับ เน้นไปทาง indicator แล้วก็เน้นให้เข้าใจเรื่อง indicator แล้วก็การนำเอามาใช้นะครับ ให้มันเกิดความแม่นยำมากขึ้น ก็จะได้เข้าใจรายละเอียด มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ